The Rock Dwayne Johnson เจ้าของแชมป์ดารารายได้สูงสุดประจำปี สอง สมัยซ้อน Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวคราวที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังแบบนี้นะครับ เป็นประจำที่นี่ที่เดียวครับ Major Group ครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์นะครับ และในสัปดาห์นี้เราจะมาพร้อมกับเรื่องราวของ The Rock Dwayne Johnson หนึ่งในดาราที่ประสบความสำเร็จและมีผลงานมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ The Rock ยังคงครองตำแหน่งนักแสดงที่มีรายได้สูงสุดประจำปีไปนะครับ ด้วยการกวาดรายได้ในรอบปีที่ผ่านมาไปทั้งหมด แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ คูณเป็นเงินไทยก็คือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ เรียกว่ารายได้แทบจะไม่ลดลงเลยครับ ทั้งๆที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีงานใหม่ของ The Rock เข้าฉายเลยครับ โดยในปีหน้านะครับ The Rock จะมีผลงานกับ Disney นะครับ อย่างภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise ครับ ที่เขาแสดงร่วมกับ Emily Blunt เข้าฉาย ซึ่งมีโปรแกรมอยู่แค่เรื่องเดียวนะครับ แต่งานที่กำลังเตรียมถ่ายทำเนี่ยโอ้โห ไปดู list เนี่ยเยอะแยะมากมายครับ ทั้งภาคใหม่ของหนังในตำนานอย่าง Big Trouble in Little China หนังแอคชั่นคลาสสิกของเคิร์ก รัสเซลนะครับ หนังซูเปอร์ฮีโร่อย่าง Black Adam นะครับ หนังแอคชั่นเรื่อง Doc Savage ครับ หนังดราม่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งฮาวายอย่าง The King ครับ แถมยังจะมีการสร้างซีรีส์ Young Rock ที่เล่าเรื่องราวอดีตในวัยเด็กของ The Rock อีกด้วยครับ ลองผลงานในอนาคตเป็นแบบนี้ ผมว่ารายชื่อของ The Rock คงติดอยู่ในอันดับนี้อีกไปอีกหลายปีเลยแหละครับ ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ที่มีข่าวว่า The Rock เนี่ยเพิ่งจะเจียดเงินเพื่อซื้อลีกอเมริกันฟุตบอลอย่าง เอ็กซ์ เอฟ แอล จากเจ้านายเก่าอย่าง Vince McMahon นะครับ เพราะ The Rock เองก็เป็นอดีตนักอเมริกันฟุตบอลเหมือนกันครับ แต่หันมาเข้าสู่วงการมวยปล้ำเพราะมีอาการบาดเจ็บ เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นนักกีฬาก็ขอเป็นเจ้าของลีกก็ยังดีครับ ส่วนอันดับ สอง ของนักแสดงที่ทำรายได้สูงที่สุดนะครับรองจาก The Rock Dwayne Johnson ก็คือนักแสดงอารมณ์ดีอย่าง Ryan Reynolds นั่นเองครับที่โกยรายได้ไปประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าคูณเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ สองพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับ อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นผลงานของ Ryan Reynolds ออกมาอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ ตามมาด้วยอันดับ สาม ครับ Mark Wahlberg ครับที่ ห้าสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทครับอันดับ สี่ ประจำปีนี้ตกเป็นของเบน เอฟเฟล็กนะครับ เจ้าของรายได้ ห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ อันดับ ห้า โดมินิก โทเรโต วินดีเซล แห่งหนังชุด Fast and Furious ที่โกยรายได้ไปประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทครับ นี่ขนาดไม่มีหนังชุด Fast and Furious ที่เขาแสดงนำเข้าฉาย สาม ปีเลยนะครับ แต่รายได้ของวินดีเซลเนี่ยไม่ตกลงเลยครับ แน่นอนว่าปีหน้า Fast เก้า เข้าฉายเนี่ยรายได้ของแกคงกระฉูดไปกว่านี้แน่นอนครับ ซึ่งที่มาของรายได้วินดีเซลในปีที่ผ่านมานะครับก็มาจากซีรีส์ Fast and Furious Spy Racer ที่เป็นซีรีส์ทั้ง Netflix นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์เองครับ อันดับ หก เป็นของนักแสดงชาวอินเดียนะครับที่มีชื่อว่าอักเชกุมารครับเจ้าตัวเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับซึ่งตามรายงานนะครับระบุว่ารายได้ส่วนใหญ่ของแกเนี่ยมาจากค่าพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆแทบจะล้วนๆเลยครับส่วนอันดับ เจ็ด นะครับชื่อของนักแสดงคนนี้อาจจะไม่คุ้นหูเราชาวไทยเท่าไหร่นะครับสำหรับลินมานูเอลมิแรนดาครับเจ้าตัวเคยมีผลงานในภาพยนตร์เรื่อง Mary Poppins นะครับที่เอมิลี่บลันต์แสดงนำแต่ความจริงแล้วเนี่ยตัวของลินมานูเอลมิแรนดาเป็นทั้งนักแสดงนักแต่งเพลงแล้วก็สร้างละครเวทีสุดฮิตอย่างแฮมิลตันครับและแฮมิลตันนี่แหละครับทำให้แกสามารถทำเงินมาอยู่ในอันดับ เจ็ด ได้ด้วยรายได้ สี่สิบห้าจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ อันดับ แปด เป็นของวิล สมิธนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับในขณะที่อันดับ เก้า เนี่ยเป็นของนักแสดงที่เราคนไทยคุ้นหูดีครับอดัม แซนเลอร์รายได้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทครับส่วนอันดับ สิบ ในปีนี้ก็คือเฉินหลงหรือว่าแจ็คกี้ชางนั่นเองครับที่มีรายได้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทครับพูดได้ว่าตั้งแต่วงการหนังจีนรุ่งขึ้นมาเนี่ยเฉินหลงเองแทบจะผูกขาดแล้วก็ติดอยู่ในท็อป สิบ นี้แทบจะตลอดเวลาเลยครับ นี่แหละครับ สิบ อันดับของนักแสดงที่ทำเงินสูงสุดประจำปีนี้นะครับและแชมป์ของปีก็ยังคงเป็น The Rock Dwayne Johnson นักแสดงที่มีผลงานให้เราเห็นอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาครับโชคดีที่สุดของ The Rock ก็คือนักแสดงคนอื่นไม่รู้ยังไงครับแต่สำหรับ The Rock Dwayne Johnson ทุกคนเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าไม่ว่าแกจะแสดงเรื่องไหนไม่ว่าบทบาทมันจะซ้ำซากมันจะคล้ายเดิมอย่างไรเราก็ยังอยากดูบทบาทของแกในภาพยนตร์อยู่ดีครับจะมีสักกี่คนที่โชคดีเป็นแบบนี้เล่นอะไรใครก็อยากดูแบบนี้เนี่ยคงจะมีไม่มากละครับรอติดตามต่อไปครับว่าปีหน้า list นี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับชื่อของ The Rock จะคงอยู่ที่เดิมหรือไม่นะครับและนี่คือทั้งหมดของ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ